ได้กินปลาทูหอมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายสิ เอาออกแล้ว เรียบร้อยแล้ว สุกแล้วปลาทูพร้อมกินข้าวแล้วจ้า เหลืองอุยหุยแล้วจ้า ตะเก้าเดือน ตุลาพฤศจิกาอิหยังวะเดือน กันยา ตุลาพฤศจิกานี่ปลาทูเพิ่นสิ ที่มันเด้พี่น้อง เดี๋ยวเสียบไฟกันบ่เห็นหูพี่น้อง จะพาพี่น้องกินข้าวจ้า เสียมาแม่เสียกินข้าวนำแม่จ้า ปาดฮ้อนหลายพี่น้องขนาดยายอาบน้ำยามมื้อเช้าคู่มื้อ ก่อนสิเฮ็ดกับข้าวนี่ยายสิอาบน้ำซะก่อนบัดเฮ็ดกับข้าวแล้วเหี่ยฟดออกเบ้ยฮ้อน ว่ามันยายบ่มีเสื้อนุ่งเด้อพี่น้อง ขอบอกไว้ก่อน ยายนุ่งได้ตั้งแต่จั่งซี้ ฮ้อนหลาย เว้าซะหม่องแล้วซะไป ยายเป็นโรคความดันหัวใจ ฮ้อนก็บ่ได้หนาวหลายก็บ่ได้ เว้าซะเปิดเผย กินยาทุกวันนี่แก้วหน้าตาพี่น้องอุ้ยนี่ แก้วส้มพริกหนุ่ม คุยสันตัวบาทนี่ ผักปลาทูนี่อาหารยายมื้อนี่นี่ ต้มข่าต้ม มะเขือพวง ต้มจืดหน่อไม้ กระดูกหมูก็ยังแต่ยายบ่อยากยายบ่กินยายปล่อยให้ตากิน ยายต้มมื้อวานหม้อบักใหญ่หนึ่ง เหยียดขากินโลดแล้วพี่น้องนี่ แกงบ่บุนี่มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะกับข้าวยาย สุดหรู หรูตัวคนชอบแบบนี้บางครั้งก็อยากกินแบบนี้เดะบ่อยากกินแบบ เนื้อ เน้นๆไก่เน้นๆหมู ก็กินอยู่บ่แม่นบ่กินดอกกินคุมื้อนั่นล่ะพี่น้องจนเบื่อ เดี๋ยวมื้อใดมื้อ หนึ่งให้ยายสิให้ตาเพิ่นไปอั่น มีแคบหมูพร้อมกินกับแจ่ว ไปซื้อเอาเนื้อมาต้ม เนื้อเศษเนื้ออิหยังเครื่องต้มนั่นล่ะพี่น้อง หลายมื้อแล้วบ่ได้กินอยากเดะ ฮ้อนจนว่าเสื้อเปียกหมดโลด ยายอาบน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เสียมาเด้อเสียลูกชายลาไปไส มาคุยแก้วนำยายนำแม่เด้อจ้า เอาช้อนออกก่อน โอ๊ยเอาไว้พี่ก่อน ลองเบิ่งรสชาติแจ่วก่อน ใส่หอม ใบหอม ใบผักชีหอม มะนาว ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส บ่เผ็ดหลาย พอดี มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 10 อากาศก็บ่ดีปานใด แดดๆ บดๆ เขาเจ้าก็ว่าฝนสิเริ่มมา ก็จักสิจั่งใด ค่อยดูไป แต่บ้านยายเขาก็ตกมื้อแลงวาน ตกประมาณจัก 20% นี่ล่ะ ซ่อมเบิ่ง ย่างแข่งกับเปียกอยู่ดอกว่า 20 30 คือเขาว่าอยู่ บ้านยายฝนถิ่มจ้องมาหลายมื้อแล้ว เพิ่น 2 อาทิตย์ตั้งแต่ปลายเดือนไหนวะ ปลายเดือน กลางเดือนกรกฎา เริ่มมันแล้วพี่น้อง คนที่ชอบกินปลาทูนี่ หลังจากเดือนใดมาวะ เดือน 7 เดือน 8 มาหาเดือน 9 ปลาทูเพิ่นก็ แต่ก่อนบ่ค่อยมันปานใด มันสิเป็นหน้าของเพิ่นอยู่ เริ่มเดือน 9 เดือน 10 ไป หาเดือนตุลาปลาทูสิอร่อยพี่น้อง มันเสียยายโลด สิแซ่บ ช่วงตอนแลงๆ เดือน 6 เดือน 7 มาหาเดือน 8 น่ะ มันสิบ่มัน โอ้ย ลืมใส่หัวแมงดา เดี๋ยวจะเอาหัวแมงดาใส่ ใส่กินหยังแน่ เสือมาแล้ว เสือลูกชาย มากินเป็นหมู่แม่นะจ้า กินเป็นหมู่เอฟซีนะจ้า มื้อวานก็เฮ็ดผ้ายามมื้อเช้า กินกับหมากลิ้นฟ้า ยายว่าดีอยู่เด้บ่ค่อย กินลิ้นฟ้าเข้าไปบ่ค่อยท้องผูกเลย ออก สะดวกสบาย โอ้เขาท่าอยู่ว่าแต่ว่าเฮาบ่ค่อย บ่กินคู่มื้อ บางครั้งมันก็บ่อยากมันเบื่อ ท่านมีละพี่น้องมาเด้อกินข้าวจ้า กินข้าว กินข้าวกับยาย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้าแซ่บหลายจ้า